<coughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fluke F0Rever นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครโจโซกันนะครับผมตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยนะครับ นี่ stat ก็ประมาณนี้1ดาว <laughs> 1ดาวเนาะแล้วก็มีฟ้าผ่านะครับก็คือมันจะตีไวขึ้นแล้วก็ stat ก็ประมาณนี้ Z บวก SS นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ บอกได้เลยว่าตัวนี้น่า EVO กว่าโกโจอีก เป็นตัวหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะน่า EVO ที่สุดใน UPDATE 1 แล้ว นะครับผมเป็นมินิอลูคาร์ด ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมInfinity นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราไม่ได้รีวิวแบบลงรายละเอียดเยอะนะครับเรารีวิวแค่ว่าให้เห็นว่ามันตีเป็นยังไง damage เท่าไหร่ในนี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู skill ติดตัวด้วยแต่ว่าไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> เนาะ โอเค ก็ในเรื่องจูจุสึเนี่ย อ่ะไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะจูจุสึเหรอ ใช่ไหม ก็ไม่ค่อย ได้ดูนะครับแต่ว่า ตัวละครเนี่ยมีแต่ชื่อ สระโอทั้งนั้นอะโกโจโทจิ เนี่ยอะไรอะโจโซ โจโกะโอ้โหแม่งเยอะเหลือเกิน เยอะมากนะเยอะมาก เยอะมากนะครับเยอะมาก เดี๋ยวเราวางน้องลินไว้ตรงนี้ก่อนนะ ชึบ แล้ว ให้เขาทำเวลาไปว่ากี่ wave นะครับเพราะว่าเมื่อการสาธิตที่แล้วนะครับ เมื่อการรีวิวที่แล้วนะว่า จะเอา มาดูว่ามีเอ้ย buff น้องลินนะมี พอมีแล้วมันเป็นยังไงบ้าง damage เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดูสักทีเพราะว่ามันต้องรอ6 wave ใช่ไหมกว่าน้องจะทำไอ้นี่ได้เนี่ยกี่ wave นะเนี่ย6 wave เนาะ ก็เลยต้องรอนะครับแต่นี้คือไม่ต้องรอแล้วเราวางไปเลยแต่ว่าเราจะวางตรงนี้เนี่ย ปริมๆแบบนี้ อ่ะไม่ถึงเนาะ เพราะว่า พอเราคือเราอยากจะให้ดู damage สดก่อนไง damage สดๆก่อนอะ ว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้ buff ใช่ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้ buff น้องลินก็คือเดี๋ยว up ให้มันถึงเส้นแล้วกัน ประมาณนี้เรา วางน้องลินทิ้งไว้ก่อนเลย โอเค บอกได้เลยว่าตัวนี้น่ารีวิวมาก แล้วก็น่า EVO มาก น่าใช้มาก เป็นตัวเดียวเลยที่ค่อนข้างที่จะน่า EVO ก่อนใครในอัปเดต1นี้นะ ใครมีหรือว่าตู้มาก็รีบกดรีบแบบรีบๆเลยอะรีบใช้งานเลยอะรีบสุ่มเลยนะครับ หาเลย ยังไงก็ต้องรีบหานะครับ ตัวมันดีมากนะ ตัวมันดีมาก และยิ่งถ้าใครได้ใช้นี่เนี่ยโอ้ย แจ่มๆนะแจ่มๆนะใช้นี่นะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันดียังไงนะครับ ถ้าเทียบกับโกโจเนี่ย โกโจเทียบตัวนี้ไม่ติดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า หรือเกมมันจงใจทำมา แต่ว่า บอกได้เลยว่าโคตรดี โคตรดี โคตรดีนะ เดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ แต่ว่ารอก่อน <laughs> ตอนนี้ต้องฟาร์มตังก่อนนะครับ งั้นเรามาพูดขั้นโฆษณากันก่อนแล้วกันนะว่า โอเค ใครที่มาดูแล้วไม่รู้ว่ามีการ stream สดไลฟ์สดนะครับ ก็พี่มีการ stream และไลฟ์สดเนี่ยตอน 6 โมงเย็นทุกวันนะครับผม ถ้าใครไม่เจอตอน 6 โมงเย็นก็รอ 3 ทุ่มนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เจอแล้วก็แสดงว่าพี่ไม่ได้ stream เนาะ แล้วก็ถ้าใครที่ รอการแบบแจ้งเตือนของ YouTube ว่าพี่จะ stream ตอนไหนก็อย่ารอเลย YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือน ก็ถ้าอยากจะ รับการแจ้งเตือนจริงๆก็เข้า Discord ครับผม พี่มีการแจ้งเตือนใน Discord ให้นะครับ เข้า Discord แล้วก็ไม่ต้องปิดแจ้งเตือนเนาะ เข้า Discord ไว้แล้วก็ อะไรล่ะ ไม่มี เข้า Discord ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ยศเนาะ ลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้ามากันได้ โอเค ตอนนี้เราเก็บ เงินได้แล้ว พอสมควรนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าอัปเกรด อะไรเป็นยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับผม ก็คือ 2,000 stat ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่ ให้ดูใหม่เลย มี critical เนี่ยประมาณ 5% ด้วยนะครับ โอเค ให้ดูใหม่ นะครับ อัปเกรด0ก็นี่เท่านี้ เท่านี้เลยนะครับ ปึ๊บ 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 skill ถัดไปเป็นทรงกลวย เล็กๆแคบๆนะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นการยิงกระสุนระเบิด ปิ้วแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ หลุดไปไม่เป็นไรครับ เรามีเบจิต้าคอยกันอยู่ ต่อไปก็จะเป็นการ เป็น skill ที่3 อัปเกรดที่ 5 ครับผม skill ที่ 3 ก็จะเป็นการ ฟาด แล้วก็หมุน แล้วก็ระเบิดนะครับ ก็ดูเอานะว่ามันเป็นยังไง ฟืบระเบิดหมุนตุ่มต่ำตุ่มต่ำประมาณนี้ <laughs> ปัญญาอ่อนไปเนี่ยไม่ โอเค อัปเกรด5ก็ damage 5,000 นะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร นะครับ แล้วก็ถัดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ skill ถัดไปก็ วงจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้ว skill ก็จะเปลี่ยนเป็นการต่อยพื้นแล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้นะ พุ่งออกมาเป็นเลือดนะครับผม แหลมๆมาแทง เนาะ ก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนถัดมาเลยเป็น skill Blood Storm นี่ ทีเด็ดนะครับ Full AOE และหลายฮิตมาก และเคลียร์มอนได้ดี และตีไวมาก มันเป็นอลูคาดแบบ ฉบับมินินะครับ ทำไมถ้าถามว่า เอ้ยพี่แม่ง damage มันก็น้อย ทำไมมันถึงดูเวอร์จังเลยพี่มั่วปะเนี่ย พี่เวอร์ปะเนี่ย ไม่เวอร์ครับ ในการตีของมันเนี่ย มันตีเลือดออกครับ ตีติดเลือดออกครับ มอนทุกตัวที่โดนมันตีเนี่ย เลือดออกเรื่อยๆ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  มันเลยเคลียร์มอนได้ดีกว่าโกโจ ซึ่งโกโจ damage เยอะก็จริง แต่โกโจตีฮิตเดียว ตีฮิตเดียว ถ้าเจอมอนที่มีโล่จบ แตก เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่พี่ค่อนข้างที่จะแนะนำว่าให้ EVO ก่อนใครเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้ามี buff น้องลินเป็นยังไง 22,000 นะ 12,000 ปึ๊บ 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 อ่ะ เอาให้ตันไปเลย ดูสิ อ๋อ ไอเราก็นึกอยู่ตั้งนาน ขออภัยทุกคนนะครับ ขออภัยทุกคน อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะ ว่าตัวเนี้ยไม่สามารถรับ buff ของน้องลินได้ การทำงานของโจโซเนี่ยคล้ายๆกับ เบจิต้าที่จะต้องอยู่คนเดียว ขออภัยทุกคนเลยที่มานั่งเอาน้องลินมา โอ้โห คนที่ยังดูไม่ถึงตอนนี้คือพิมพ์แชทพิมพ์คอมเมนต์ด่ากูแล้วมั้งเนี่ยว่าไอ้โง่มันใช้น้ำ buff น้องลินไม่ได้ โอเคพี่รู้แล้วครับ พี่รู้แล้ว แต่แค่ลืมนะ แค่ลืม โอเค มันค่อยๆ introvert นะ ตัวนี้ แล้วเรามาดูกัน การโจมตีทำให้เลือดไหลเนี่ย เท่ากับ 35% ของ damage ของหน่วยนี้ ซึ่งก็ประมาณ เอาอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 4,000 ได้ประมาณ 4,000 ประมาณ 4,000 เลย ถ้ามี buff ดีๆก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วนอันนี้ก็เอาไปแปลกันเอานะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ อันนี้คือก็บอกอีกทีนึงแล้วกันว่า พี่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ แค่ว่ามัน กดมาให้ดู เพราะว่าถ้าคนที่ยังไม่มีเนี่ย มันก็ไม่สามารถเข้ามาดูหน้านี้ได้ ก็พี่ก็กดให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมนี่ โอเค ขออภัยจริงๆ วันนี้ขออภัยเลยที่มานั่งเอาน้องลินมาเป็นตัวบัฟ โอ้โห แม่งเลย กูกลายเป็นคนโง่ไปเลย ไม่พี่ไม่ใช่พี่ไม่รู้นะ แต่ว่าลืมครับ ขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเค สำหรับการรีวิวโจโซ ใช่ไหม อ่านถูกปะเนี่ย ก็ แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรื่องจูจูสึพี่ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ค่อยรู้เรื่องตัวละครเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครโจโซเนาะ เจอกันใหม่ในตัวละครหน้านะครับผม ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย